ครับอยู่กันกับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้เตะกันเวลา สองทุ่มฟูแล่มเองอยู่อันดับ สิบ ของตารางครับแข่ง สามสิบสอง นัดชนะ สิบสาม เสมอ หก แพ้ สิบสาม นัดครับผลงานในบ้านของฟูแล่มแข่ง สิบหก นัดชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ ห้า นัดครับสกอร์เรทอยู่ที่ สี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับ สอง ของตารางครับแข่ง สามสิบเอ็ด นัดชนะ ยี่สิบสาม เสมอ สี่ แพ้ สี่ นัดครับผลงานนอกบ้านของแมนซิตี้แข่ง สิบห้า นัดชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ สาม นัดครับสกอร์เรทอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฟอร์มส่วนตัวของฟูแล่มสิบนัดหลังสุดครับชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง และแพ้ไปถึง หก นัด นัดล่าสุดพ่ายให้กับแอสตันวิลล่าไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์อัตราการทำเงินของฟูแล่มเองอยู่ที่ สาม ครั้งเกมในบ้านฟูแล่ม เก้า นัดหลังสุดชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สาม นัด นัดล่าสุดเอาชนะลีดยูไนเต็ดไปได้ครับ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับนัดก่อนหน้านั้นเปิดบ้านต้อนรับเวสต์แฮมครับพ่ายไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ครับไปดูทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับฟอร์มส่วนตัว สิบ นัดหลังสุดชนะไปถึง เก้า นัดเสมอ หนึ่ง และไม่แพ้ใครเลยครับนัดล่าสุดเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ครับอัตราการทำเงินของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ เจ็ด ครั้งเกมเยือนของแมนซิตี้ครับเก้านัดหลังสุดชนะไปถึง ห้า นัดเสมอ สาม และแพ้ หนึ่ง นัดครับนัดล่าสุดเสมอกับไบเยิร์นมิวนิกไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับคู่นี้พบกัน สิบ ครั้งหลังสุดครับฟูแล่มไม่เคยชนะไม่เคยเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับโดยแพ้ไปทั้ง สิบ ครั้งนัดล่าสุดเจอกันเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วครับฟูแล่มก็พ่ายไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับคู่นี้ถ้าดูจากฟอร์มส่วนตัวและผลงานการพบกันเทไปทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไปดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมครับฟูแล่มเองของกุนซือมาโกซิลวาครับเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับแอสตันวิลล่าไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับในลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงทำศึกครับจะไม่มีแฮร์รี่วินสันครับแดนกลางตัวเก่งที่ถูกพิษป่วยเล่นงานครับเช่นเดียวกับอเล็กซานดรามิโตวิชครับซึ่งต้องโทษแบนอยู่เดิมและเลแวงกุซาวาครับที่เดี้ยงยาวอยู่เดิมเท่านั้นครับคาดว่าซิลวาเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยมีเดนิเอลเจมส์ออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์ครับและใช้บ๊อบบี้เดคอร์โดวาลิสครับอันเดรสเปเรล่ากับมาเนอร์โซโลมอนครับเป็นสามประสานกลางรุกคอยสร้างสรรค์เกมอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับทางฝั่งของแมนซิตี้เองครับของกุนซือเป๊ปกัวดิโอล่าครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ครับสี่ประตูต่อหนึ่งในลีกช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามไม่ได้มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากแมตช์ดังกล่าวครับเว้นจากนาธานอาเก้ครับแนวรับดัชที่เดี่ยงยาวอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นครับคาดว่าเป๊ปเตรียมจัดทัพมาในระบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับโดยมีฮาแลนด์ครับออกสตาร์ทยืนหน้าลาตะข่ายและใช้เควินเดบรอยกับริยัสมาเลสครับควงคู่สร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังขณะที่โรดิโกแอนนาเดสกับเบรนาโดซิลวาครับรับอาสาคุมเชิงจากแดนกลางตามสูตรคู่นี้แฮนดิแคปเปิดออกมาให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อลูกครึ่งควบสองครับและห้อยแฮนดิแคปที่ลูกครึ่งกับ สอง ลูกไว้ให้ด้วยครับอัตราหนึ่งคูณสองครับค่อนข้างขาดเลยครับทางแมนซิตี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ครับส่วนทางฟูแล่มครับพูอยู่ที่ สิบสองจุดสาม ครับพูเสมออยู่ที่ หก ครับพูเสมอออกแบบนี้ถามว่าฟูแล่มสู้ได้ไหมฟูแล่มมีกำลังใจที่จะสู้นะครับและออกมาสู้ด้วยนะครับแต่พูของแมนซิตี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง แบบนี้ครับเรียกได้ว่าแข็งแกร่งเกินต้านอีกแล้วครับอัตราสูงต่ำอยู่ที่ สาม ลูกสกอร์สูงเป็นน้ำดำสกอร์ต่ำเป็นน้ำแดงครับงานนี้มียิงกันเละอีกแน่นอนครับบอกเลยงานนี้ไม่แคล้วเสร็จอคันตุกะแมนซิตี้อีกแน่นอนครับบุกเอาชนะตามทรงเลยครับเพราะพวกเขากำลังฟอร์มร้อนแรงหาตัวจับยากครับหลังคว้าชัย สิบสอง จาก สิบสาม หนท้ายทุกรายการแบบไม่แพ้ใครเลยครับและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่า สี่ สิบห้า ประตูครับเรียกได้ว่ายิงนับไม่ไหวกันเลยทีเดียวครับยิงได้แท็กติกใหม่ของเป๊ปครับเข้าไปเสริมอีกยิ่งทำให้พวกเขาแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับประกอบกับเจ้าถิ่นฟูแล่มเองเพิ่งจะเสียขวัญครับหลังพ่ายให้กับแอสตันวิลล่าศูนย์ประตูต่อหนึ่งมาสดๆร้อนๆครับแต่ยังดีที่สถานการณ์ในตารางไม่น่ากังวลแต่อย่างใดครับนั่นทำให้พวกเขาไม่จำเป็นต้องเร่งเครื่องหรือกดดันตัวเองมากนักทว่าด้วยศักยภาพของทีมที่เป็นรองเยอะมากมองแล้วยังไงก็ไม่น่ารอดครับแนะนำให้อยู่ต่อสถานเดียวไม่มีเสียวชัวร์ๆครับ